I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ดาร์วิน นูนเญซฮีโร่ฝูงคนใหม่ พ่อทีมชาติอุรุกวัยนะครับลุกจากม้านั่งสำรองมาทำประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกของฤดูกาลโดยการยิงตามตีเสมอฟูลแลมได้สำเร็จ หลังจากที่เจ้าตัวน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกมากกว่านะครับ1เกม1ประตู1แอสซิสต์ฮีโร่คนใหม่ของหงส์แดง ดาร์วิน นูนเญซนะครับฉลองสุดเหวี่ยงกับกองเชียร์ลิเวอร์พูลหลังจากยิงประตูได้ กับเกมประเดิมสนามของดาร์วิน นูนเญซแทบจะขอสิ่งที่ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเมื่อคุณมาถึงสโมสรใหม่ลีกใหม่ด้วยค่าตัวที่สูงและแพงกระฉูดสิ่งแรกที่คุณต้องการก็คือการเริ่มต้นให้ดีซึ่งดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยก็ทำได้แบบนั้น มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาและก็ยิ่งใหญ่สำหรับเราด้วยนั่นคือคำกล่าวยกย่องจากเวอร์คิล ฟานไดค์หลังเห็นนูนเญซลุกจากม้านั่งสำรองมาช่วยทีมยิง ตีเสมอสำหรับฟูลแลมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามคาเวนคอตเทจเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กับเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงที่สนามคาเวนคอตเทจของเจ้าสัวน้อยฟูลแลมเจ้าของค่าตัวเบื้องต้น64ล้านปอนด์แสดงเห็นแล้วว่าเหตุใดหงแดงจึงกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญาเขามาจากเบนฟิก้าเหตุใดฟานไดค์จึงเชื่อว่าเขาก็คือกองหน้ายุคใหม่ที่สมบูรณ์แบบและเหตุใดเจอร์เก้น คล็อปจึงเชื่อมั่นว่าดาวเตะในวัย23 ปีจะต่อยอดทีมที่ลุ้น4แชมป์ในฤดูกาลที่แล้วให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ความโดดเด่นของดาร์วิน นูนเญซ ตั้งแต่ที่วินาทีแรกที่เขาลงสนามแทนที่โรเบโต เฟอร์มิโนหลังผ่านไป58 นาทีนูนเญซก็ทำได้ดีมาก เขาแทบทำได้แบบนั้นโดยโอกาสการจบโอกาสยิงถึง4ครั้งและมีโอกาสทองถึง3ครั้งมากกว่าผู้เล่นของหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกคน และสัมผัสบอลไปในกรอบเขตโทษของคู่แข่งทั้งหมด5ครั้ง ซึ่งเรียกได้ว่าเพียงแค่การเปลี่ยนตัวเขาลงมาทำให้ทีมเปลี่ยนไปเลยเล่นเกมรุกดุดันและน่ากลัวขึ้น การเชื่อมต่อกับแฟนบอลของนูนเญซ การฉลองประตูนั่นคือคำตอบทั้งหมดนูนเญซดีใจต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างมั่นใจและกระหึ่ม โดยแฟนบอลลิเวอร์พูลที่กำลังบ้าคลั่งเขากำลังมีความสุขและมีความรักและแฟนบอลก็รักเขาด้วยเช่นเดียวกันโดยการตะโกนเรียกชื่อดาร์วิน นูนเญซ และอีกไม่นานคงจะมีเพลงประจำตัวของดาร์วิน นูนเญซ พวกเขาพากันตะโกนชื่อของดาร์วิน นูนเญซตั้งแต่ช่วงวอร์มอัพในครึ่งแรกและก็อีกครั้งเมื่อเขาถูกเรียกออกมาจากซุ้มม้านั่งสำรอง หลังจากที่เขาทำประตูได้แฟนๆก็คลี่ธงอุรุกวัยบนอัฒจันทร์ไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนับตั้งแต่ที่หลุยส์ ซัวเรสจากไปหลุยส์ ซัวเรสสร้างผลกระทบได้ในทันทีที่เมอร์ซีไซส์และหากนูนเญซสามารถเดินตามรอยเท้าเพื่อนร่วมชาติได้แฟนบอลหงส์แดงก็จะได้ฮีโร่คนใหม่ของพวกเขา อย่าอ่านข่าว เป็นที่ชัดเจนว่าคำวิจารณ์บางคำต่อนูนเยสในช่วงปรีซีซั่นนั้นช่างน่าขำสิ้นดี ยกตัวอย่างก็คือเราได้ยินก็คือแอนดี้โรเบร์ตสันให้สัมภาษณ์สดข้างสนามบอกว่ามีขยะที่พูดถึงเขาเมื่อไม่นานมานี้ และในขณะที่แถลงข่าวก่อนเกม เจอร์เก้นคล็อปพูดถึงบทสนทนาเกี่ยวกับหัวหอกตัวใหม่ของเขาว่าเป็นเรื่องตลก ในขณะเดียวกันเวอร์กิล ฟานไดค์ก็ได้ให้คำแนะนำที่ดีแก่เพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขา เขาต้องไม่ดูว่าพวกคุณพูดอะไรถึงเขาหลังจบเกม เขาต้องโฟกัสที่ตัวเอง ทีมพัฒนาปรับตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วิธีเดียวที่จะทำได้ก็คือเรียนรู้จากการซ้อม เรียนรู้จากเกมที่ลงเล่น และอย่ามองสิ่งที่คนอื่นพูดถึง และฟอร์มของคุณสำหรับผมนั้นคือกุญแจสู่ความสำเร็จ คุณอาจจะฟุ้งซ่านกับมันได้ กองหน้าโมเดิร์นแน่นอนว่านี่เป็นแค่เกมเดียวเท่านั้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และอย่างน้อยในทางเทคนิคก็ไม่ใช่เกมที่ดาร์วิน นูนเญซลงเล่น 90 นาทีเต็ม ความท้าทายอันยิ่งใหญ่รอดาร์วิน นูนเญซอยู่กับลิเวอร์พูลและในขณะที่ยังมีอะไรอีกมากมายให้สนุกกับเขา ส่วนการตัดสินใจนั่นก็เป็นเรื่องที่คิดเสียว่ามันต้องมีการลงเล่นเป็นตัวจริงแน่นอน หลังจากที่ดาร์วิน นูนเญซเป็นตัวสำรองในนัดพบกับฟูลแลม ฟานไดค์ได้เผชิญหน้ากับหัวหอกทั้งสองทีมและชื่นชมทักษะและศักยภาพของดาร์วิน นูนเญซซึ่งเคยปะทะฝีมือกันมาแล้วในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฟานไดค์ไม่เคยมีความสงสัยในตัวของนูนเยสเลย และบอกได้เลยว่านูนเยสจะเป็นประกายในศึกพรีเมียร์ลีก คุณเห็นเขาตรงหน้าและเขาวิ่งดีๆ เขารวดเร็ว เขาแข็งแกร่ง ผมพูดไปก่อนในนี้ว่าเขาเป็นกองหน้าสมัยใหม่ ฟานไดค์พูดถึงนูนเยส มีความกดดันต่อผู้เล่นที่เข้ามาด้วยราคามหาศาล แต่คุณจะทำไงล่ะ คุณเข้ามาเพื่อโชว์ฟอร์ม และสโมสรก็จ่ายค่าตัวคุณ คุณก็แค่ต้องทำงาน และในกรณีของนูนเยสเขาพยายามทำประตูให้ได้มากที่สุด นั่นก็เหมือนกันสำหรับดาร์วินในกรณีของเขา ต้องไม่ลืมซาลาห์ในขณะที่นูนเยสดึงดูดความสนใจแฟนบอลหงส์แดงและพาดหัวข่าวกันทั้งหมด แต่ต้องไม่ลืมว่ากองหน้าอีกคนของลิเวอร์พูลที่ได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมพบกับฟูลแลมนั่นก็คือซาลาห์โดยซาลาห์มีส่วนร่วมกับลิเวอร์พูลทั้ง2ประตู โดยเขาเป็นคนจ่ายให้ดาร์วิน นูนเยสยิงประตูตีเสมอ จากนั้นนะครับเขาก็เป็นคนยิงประตู1ประตูให้กับตัวเองในนัดที่เสมอกับฟูลแลม กับอนาคตที่ซาลาห์ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลหลังเซ็นสัญญากันไป 3 ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ซาลาห์ก็ดูที่จะแสวงหาความยิ่งใหญ่ต่อไปกับทั้งลิเวอร์พูลและส่วนตัวของเขาโฟกัสอาจจะไปอยู่ที่นูนเยสหรือฮาแลนด์แต่คุณคงโง่ที่จะไม่พูดถึงชายที่ชื่อโมเมดซาลาห์กับรางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก
Up, I would love to drown. I need
เจอร์เก้นคล็อปชื่นชมนูนเยสหลังเปิดตัวเกมลีกนัดแรกได้ดีมีประตู เจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลออกมาสัมภาษณ์แสดงความชื่นชมในตัวของดาร์วิน นูนเญซกองหน้าคนใหม่ของทีมชาติอุรุกวัยและลิเวอร์พูลที่ประเดิมสนามเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกก็สามารถทำประตูได้ในทันทีแถมยังเสียดายที่เจ้าตัวมีโอกาสยิงถึง2เม็ดได้ในเกมนี้อีกด้วยในเกมที่หงส์แดงเสมอกับฟูลแลม 2-2 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในสถานการณ์แบบนั้นนะครับเมื่อเราหาทางทำประตูไม่ได้จริงๆคุณก็ต้องการความมุ่งมั่นแบบพิเศษและความแตกต่างด้วยมันก็ทำให้คู่ต่อสู้ยากที่จะป้องกันขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจอร์เก้นคล็อปกล่าวถึงนุนเยสเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมเขาควรที่จะยิงได้อีกลูกด้วยซ้ำบางทีอาจจะถึง2ลูกซึ่งมันบ้ามากๆซึ่งเขาก็มีส่วนร่วมอย่างมากกับจังหวะการทำประตูมันเจ๋งจริงๆนั่นคือสิ่งที่เราต้องการให้เขาโดดเด่น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 7 สิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories to come.